สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองมาทำความเข้าใจแก่นสำคัญของวรรณกรรมไทยกันนะครับ เราจะอิงจากเอกสารวิชาการ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมของมจร วิทยาเขตขอนแก่นเป็นหลัก เป้าหมายเราวันนี้คือ อยากจะแยกแยะให้ชัดๆนะครับสามคำที่เราได้ยินบ่อยๆ แล้วก็อาจจะสับสนกันบ้าง วรรณกรรม วรรณคดี แล้วก็วรรณศิลป์ เพื่อให้เห็นภาพรวมว่า เอ๊ะ อะไรคือหัวใจสำคัญของงานเขียนที่เรายกย่องกันในภาษาไทย ลองเริ่มจากคำที่มันดูกว้างที่สุดก่อนเลยดีไหมครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะ คำว่าวรรณกรรมเนี่ยนะคะ คือมีความหมายกว้างที่สุดจริง ๆ หมายถึงงานเขียนทุกชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนจุดประสงค์อะไร ตั้งแต่ใบปลิว หนังสือพิมพ์ หรือแม้กระทั่งนวนิยาย เรื่องสั้น บทกวี ทั้งหมดนี้คือรวมอยู่ในคำว่าวรรณกรรมหมดเลยค่ะ ถ้าเราไปดูหลักฐานนะคะคำนี้เขาใช้ครั้งแรกปรากฏในพรบคุ้มครองศิลปะและวรรณกรรม พศ 2475 นะคะ ซึ่งเป็นการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาจากภาษาอังกฤษคำว่า literature
อ๋อ literature
ใช่ค่ะ เหมือนกับคำว่าวรรณคดีเลย แต่ว่าความหมายของวรรณกรรมนี้มันจะกว้างกว่ามาก
เข้าใจแล้วครับ คือถ้าเป็นงานเขียนอะไรก็ตามก็นับเป็นวรรณกรรมได้หมดเลย แต่ทีนี้ คำว่าวรรณคดีล่ะครับ ที่เรามักจะรู้สึกว่ามันต้องพิเศษกว่าหน่อย มันต่างออกไปยังไงครับ
ใช่ค่ะ วรรณคดีนี่ถือเป็น เป็นส่วนหนึ่ง เป็นสับเซตของวรรณกรรม แต่ว่าจะมีความหมายที่เฉพาะเจาะจงลงไปอีกค่ะ คือเป็นวรรณคดีที่ได้รับการยอมรับ ได้รับการยกย่องว่าแต่งดี มีคุณค่าทางศิลปะ
ที่เราเรียกว่าวรรณศิลป์หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีคุณค่าทางวรรณศิลป์นั่นเอง ถ้าจะดูจุดเริ่มต้นของคำนี้นะคะ อย่างเป็นทางการเลยก็ต้องย้อนไปตอนตั้งวรรณคดีสโมสร
อ๋อ สมัยรัชกาลที่ 6
ใช่ค่ะ สมัยรัชกาลที่ 6 พศ 2457 ตอนนั้นมีพระราชกฤษฎีกาออกมาเลยนะคะ ในพระราชกฤษฎีกาฉบับนั้น มีมาตรา 8 ที่น่าสนใจมากค่ะ คือเขาวางหลักเกณฑ์ไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า หนังสือที่จะนับเป็นวรรณคดีได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติสำคัญ 2 อย่าง 1 คือเป็นหนังสือดี
หนังสือดี
ค่ะ หมายถึงเนื้อหาดีคือไม่เป็นพิษเป็นภัย ไม่ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย หรือว่าไปกระทบกระเทือนการเมือง ความสงบเรียบร้อย แล้วก็สองต้องเป็นหนังสือแต่งดีค่ะ
แต่งดี
ค่ะ คือใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องสละสลวย มีความงามทางภาษา ไม่ใช่แบบลอกเลียนสำนวนภาษาต่างประเทศมาตรงๆอะค่ะ
อืม ครับ เกณฑ์เรื่องหนังสือดีที่ว่าเนื้อหาไม่ชวนไปทางเสื่อมเสียหรือไม่กระทบการเมืองนี่ ฟังดูก็สะท้อนบริบทสังคมยุคนั้นมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็น่าคิดว่าการตีความความดีแบบนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ตามเวลา
ใช่ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
แต่ถ้ามองที่เกณฑ์แต่งดีล่ะครับ พอจะมีตัวอย่างที่ทางวรรณคดีสโมสรเคยยกย่องไว้ไหมครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
มีค่ะ มีตัวอย่างที่ชัดเจนเลยวรรณคดีสโมสรได้ยกย่องงานหลายชิ้นไว้นะคะ เช่น ลิลิตพระลอ
อ๋อลิลิตพระลอ
ค่ะ ถือเป็นยอดแห่งลิลิต หรืออย่างสามก๊กฉบับแปลของเจ้าพญาพระคลังหน อันนี้ก็เป็นยอดแห่งความเรียงนิทาน หรือบทละครเรื่องอีเหนา พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สองก็ถือเป็นยอดแห่งบทละครรำ การยกย่องแบบนี้ก็ช่วยทำให้เราพอนึกภาพตามได้นะคะว่า งานเขียนแบบไหนที่เข้าเกณฑ์ในยุคนั้น
ครับ พอเห็นตัวอย่างแล้วก็ชัดขึ้นจริง ๆ ครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่เขียนรู้เรื่องเขียนดี แต่ต้องมีศิลปะอะไรบางอย่าง ที่มันยกระดับงานเขียนนั้นขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะพาเราไปสู่คำสุดท้ายพอดี คือวรรณศิลป์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
อะไรคือแก่นของคำนี้ครับ วรรณศิลป์
ค่ะ วรรณศิลป์ก็คือคุณสมบัติเชิงศิลปะ หรือถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษก็คือ the art of literature นั่นเองค่ะ มันคือองค์ประกอบที่ทำให้วรรณกรรมชิ้นนั้นๆ โดดเด่น มีคุณค่าทางศิลปะ จนได้รับการยอมรับว่าเป็นวรรณคดี อาจจะเปรียบเหมือนงานฝีมือชั้นครูในศิลปะแขนงอื่นนะคะ ที่ต้องอาศัยทั้งเทคนิค ความคิดสร้างสรรค์ ความงาม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าวรรณกรรมเป็นเหมือน วัตถุดิบหรือเนื้อหาทั่ว ๆ ไป แต่วรรณศิลป์คือฝีมือ คือศิลปะในการปรุงแต่งวัตถุดิบนั้น ให้ออกมาเป็นงานชั้นยอดที่เน้นความงาม ทั้งภาษา เนื้อเรื่อง และก็วิธีการนำเสนอ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย องค์ประกอบของวรรณศิลป์ก็มีหลายอย่างนะคะ ที่เรามักจะพูดถึงกันบ่อยๆ เช่น ความสามารถในการสร้างอารมณ์สะเทือนใจ
อารมณ์สะเทือนใจ
ค่ะ คือผู้แต่งสามารถถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดให้ผู้อ่านรู้สึกคล้อยตาม อินตามตีด้วยได้ อย่างในงานนิราศต่างๆ ของสุนทรภู่ที่เราอ่านแล้วรู้สึกอาลัยอาวรณ์เหงาไปพร้อมกับท่านเลย
จริงครับ อย่างนิราศภูเขาทองนี่แม้จะผ่านมานาน แต่การใช้คำให้เกิดทั้งภาพ ทั้งอารมณ์ มันยังทำงานกับเราได้อยู่เลย
ใช่ค่ะ หรืออีกอย่างคือการแสดงออก การใช้ภาษาที่ทำให้เกิดภาพในใจเรา หรือเห็นบุคลิกลักษณะนิสัยตัวละครได้ชัดเจน เช่น ตอนบรรยายความงามของนางแก้วกิริยา ในขุนช้างขุนแผน เราก็เห็นภาพความงามนั้นตามคำบรรยายเลยนะคะ นั่นก็คือวรรณศิลป์ด้านการแสดงออก
ชัดเจนมากครับ งั้นพอจะสรุปง่ายๆ แบบนี้ได้ไหมครับว่า ความสัมพันธ์ของ 3 คำนี้คือ วรรณกรรมเป็นขอบเขตใหญ่สุดกว้างสุด แล้ววรรณคดีก็คือส่วนที่คัดสรรมาแล้วว่า ดีเยี่ยมเป็นงานชั้นยอด
ค่ะ
โดยมีวรรณศิลป์เป็นเหมือน เกณฑ์วัดหรือเป็นคุณสมบัติที่ทำให้งานนั้นมันยอดเยี่ยมขึ้นมา
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ใช่เลยค่ะ ซึ่งการเข้าใจความแตกต่าง ความเชื่อมโยงของคำเหล่านี้นะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการนะ แต่มันอาจจะช่วยให้เราอ่านงานเขียนต่างๆ ไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ ได้มีมิติมากขึ้น เข้าใจถึงคุณค่าที่ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่ตั้งคำถามกับมันได้ลึกซึ้งขึ้นด้วยค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีมากครับ แล้วก็น่าชวนคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ในยุคสมัยนี้ที่รูปแบบการเขียน การสื่อสารมันเปลี่ยนไปเยอะมาก มีทั้งคอนเทนต์ออนไลน์ บทความสั้น ๆ ในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่งานเขียนในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะจริง ๆ
คำถามคือ ไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าวรรณศิลป์เนี่ย มันจะไปปรากฏในงานเขียนรูปแบบใหม่ ๆ เหล่านี้ได้ไหม แล้วงานเขียนดิจิทัลพวกนี้ มันจะมีโอกาสถูกมองเป็นวรรณคดีของยุคสมัยใหม่ในอนาคตได้หรือเปล่า
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะครับ